สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพรานต่ายนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนก็คือห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากจนแบบตอนนี้สวยขึ้นแล้วใช่ไหมทุกคนโอเค ตอนนี้เราก็มาเปิดคลิป
ถ้าทุกคนดูก่อนตอนนี้เรากำลังเคลียร์ของนะคะดูก็ตอนนี้เรามีทริป6คนนะคะ มีเพื่อนไป6คนทุกคนมีแฟนหมดเลยนะคะห้ามจีบนะคะยกเว้นเรานะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดี๋ยวถ่ายตามที่ถ่ายให้แล้วกันนะบ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็ได้ขี่รถมาถึงที่พักกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แวะเซเว่นซื้อน้ำแข็งใส่ของแล้วก็พักกินข้าวกันนะคะนี่ดูข้าวของเรา แล้วก็ตอนนี้เราก็นั่งโต๊ะแยกกับเพื่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่รถตอนนี้ก็แบบมีคนไปเที่ยวเยอะมากเราไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นทีเดียวเลยนะคะเราก็ได้ถึงจุดข้างหน้าแล้วนะคะ เราก็ได้ซื้อบัตรกันแล้ว ตอนนี้ก็รอเพื่อนตรวจโควิดนะคะ เพราะว่ายังตรวจไม่ครบ2
เข็มแต่ถ้าใครตรวจครบ2เข็มแล้วก็แสดงหมอพร้อมให้เขาดูได้เลยนะคะนี่เราก็ซื้อบัตรกันแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันข้างในเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้จะบ่าย 2
คนคะตอนนี้เราก็ได้ซื้อบัตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แบบเพื่อนนี่นะคะ นี่ลองทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็คือคนที่ ฉีดยาเข็ม2ไม่ได้ฉีดครบ2เข็มนะคะก็คือ อะไรนะพี่เจ
ตรวจไง
วัคซีนนะคะวัคซีนโควิดนี่นะคะ
ใช่
ทุกคนลองนี่ซูมไปเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบ
จำนวนคนที่เข้ามาพักแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้เราก็ถึงเวลาประมาณตอนนี้ก็จะเป็นเวลาบ่าย 1:49แล้วนะทุกคนจะไม่ทันเพราะว่าอุทยานนี้รับแค่600คนนะคะอันนี้เราก็กำลังไปหาที่พักกันแล้วตอนนี้ก็รอพี่เขาตรวจก็คือแฟนของเพื่อนนะคะรอตรวจโควิดเดี๋ยวเราไปดูที่พักอันนี้ก็จะเป็นสัมภาระของเราเยอะแยะเลยนะคะทุกคนเราก็เอามากันหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่กางกันเลยนะคะ
2,000 years later.
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้วนะคะตอนนี้ก็หนาวมากแต่เราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเองนะคะ ตอนนี้ก็ นี่สัมภาระของเราแบบเยอะมากดูนี่นะคะกำลังกางเต็นท์กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดข้างล่างนะคะ เราเลือกที่แบบเงียบสงบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกางเต็นท์เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบาย นี่ก็คือเราเป็นเสื้อผ้าถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปซื้อของตอนนี้เราก็ได้เตรียมของจัดเต็นท์อะไรเสร็จแล้วทุกคนดูนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆของเรา ก็คือเพื่อน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเตรียมของทำหมูทำอะไรเกี่ยวกับหมา
ปวดฉี่มากเลยไปเข้าห้องน้ำกันด้วยนะคะตอนนี้เราก็เปลี่ยนรูปอีกหนึ่งแบบนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยทุกคน ก็โป๊หน่อยนะคะแต่ก็คือแบบมันสวย อันนี้เราไปเจอกันตอนที่ มีภารกิจทำกันเลยนะคะ
คนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินขึ้นมาซื้อของที่สหกรณ์กันนะคะ นี่เดินขึ้นมานู่นแต่เราอยู่ล่างสุดเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันไปเลยนะคะ หนาวมากทุกคนแต่ดูแบบเพื่อนแต่งตัวกันนะคะ แล้วดูเราค่ะ สุดปัง
Smiling little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time. Pumpkin sweet cake, cookie friends. Well, this is my place.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา <coughs> 6 โมงแล้วนะคะ ก็คือมืดแล้วนะคะ ทุกคนก็นั่งกินอะไรกันอยู่เพราะว่าหิวมากนี่ แล้วก็หนาวมากนะคะ ทุกคนหนาวแบบหนาวมากตอนนี้เราก็อยู่กัน6คนครบนะคะ แล้วก็นั่งกินอะไรกันปกติเลยเดี๋ยวเราจะแบนให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็แบบอยู่กับเพื่อนทั้งหลาย เบื้องหลัง นี่นะคะ อยู่กับ ใครวะพี่ปาล์ม นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายดูที่เรากินให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้มันก็มืดก็แบบเราต้องมีเบื้องหลังนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ต้มมาม่ากันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ ไปหลับมาแล้วก็เพิ่งตื่นนะคะหลับคนเดียวในเต็นท์หนาวมากทุกคน นี่ค่ะก็จะต้มเป็นมาม่าร้อนนะคะ ใส่เครื่องเคียงนิดนึงแต่เราย่างกินนะหนูยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าตื่นมาหิวมาก ตอนนี้น้องก็กำลังเดือดควันปุ๊บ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 เลยนะคะนี่ควันออกไหมอะ โอเคออกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปต้มมาม่าก่อนนะบ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ต้มมาม่ากันเสร็จสมบูรณ์2ถ้วยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยแรกนะคะ ที่ได้กินแล้วนะคะ เป็นรสของอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
อันนู้นก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ได้กินแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนของเรายังไม่ได้กินนะคะ นี่จะเป็นรสของโอ้ยต้มอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กินกันแค่คนเดียวนะคะใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็แบบหนาวมากทุกคนแบบอุ่นมากแต่ก็กินน้ำแข็งนะคะ เราก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดคลิปตอนได้กินมาม่าอีกหนึ่งคลิป
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ต้มมาม่ากันเสร็จแล้วนะคะ นี่ทุกคนดูนะคะ นี่เราใส่มาม่าดิบไปด้วย2ห่อนะคะ ก็คือเดือดมากเราอยากเอาให้ทุกคนดูมากว่าข้างในเป็นยังไงถ้ามันไม่ร้อนมันจะไม่รู้ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะ ลองนะคะว่าอร่อยไหม ลองเฉยๆนะคะ อร่อยมากทุกคนอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เพื่อนๆกินอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเข้านอนอีกทีเลยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ความหนาวอยู่ที่ประมาณกี่องศาพี่
ไม่รู้อะ
ประมาณ 18 องศานะคะ ทุกคนคือหนาวมากแล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้ามาเสร็จแล้วก็คือทริปนี้ไม่อาบน้ำนะคะ ทุกคนหนาวมากหนาวจริงๆตอนนี้ก็คือ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิมกันนะคะ แต่ก็แบบห่มผ้ากันนิดหน่อยเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วก็ ลมเริ่มพัดมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็แบบ พี่เขาก็ยังนั่งกินเบียร์กันอยู่นะคะ นี่เราก็เดี๋ยวเข้านอนเราจะมาถ่ายทุกคนดูตอนในเต็นท์อีกรอบนึงนะ ไว้เจอกันอีกทีในเต็นท์ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลา 8:13 นะคะ ก็คือว่า เราไปล้างหน้าแปรงฟันกันมาเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแต่คือ ไม่รู้ว่าจะอาบน้ำหรือเปล่าขอเวลานอนอีกที ตอนนี้พระอาทิตย์
ก็คือนะคะตอนแรกก็คุยกับเพื่อนว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ข้างหน้าแต่ก็แบบตื่นไม่ทันเพราะว่าหนาวมากแล้วก็ลมพัดตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็แบบ หนาวมากอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศานะคะมันคือแบบสุดๆเลยนะคะตอนนี้ก็เราตื่นเช้ามากินมาม่าต้มนะคะนี่ที่เข้ามาเลยนี่จะเป็นมาม่ารส ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหน้า นี่นะคะน้องเริ่มเดือดแล้วข้างล่างก็จะเดือดประมาณนี้เลย นี่เป็นมาม่าถ้วยร้อนนะคะเดี๋ยวรอน้องเดือดอีกทีนะคะแล้วก็
เรา จะมีภารกิจคือครูเพิ่งมาแจ้งตอนเช้า 6 โมงว่ามีเรียนนสท.วันแรกนะคะ เราก็เลยต้องตื่นมาเรียนเพราะว่าเพื่อนโทรปลุกนะคะ แล้วก็ตื่นมาเรียนตอนแรกยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็ตื่นมาเรียนตอนนี้ก็คือ 8 โมงแล้วเริ่มเรียน 8 โมงแต่ทีนี้แบบแจ้งช้าไปก็เลยเลทให้ 8 โมงครึ่งนะคะ ที่เราจะเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้มาอัดให้ทุกคนดูว่าเราทำอะไรบ้าง แต่ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปเข้ามีตเรียนนสท.ก่อนนะคะนสท.ก็คือนักศึกษาวิชาทหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปกินมาม่าแล้วก็เข้ามีตเรียนกันด้วยนะคะค่ะทุกคนก็สวัสดียามเช้าอีกหนึ่งรอบนะคะมาเช้าเปิดคลิปไปแล้วเนาะตอนนี้ก็คือเราได้อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ น้ำไม่ได้อาบนะคะ เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ล้างหน้าแต่งหน้าถ่ายรูปกันเลยนะคะ นี่คือชุดของเราอีกหนึ่งวันนะคะ ทุกคนนี้ในบายเพื่อนๆก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปดูตะบากนะคะ ตอนนี้แบตกล้องจะหมดไม่รู้ว่าจะถ่ายทันไหมนะคะ เพราะว่า เราเอาไปเรียนหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกเรียนแต่ให้เพื่อนเข้าเรียนแทนนะคะ อย่าไปบอกใคร แล้วก็น้องๆอย่าทำตามนะคะ ทุกคน เพราะว่าให้เพื่อนเรียนแทนไม่ดี แต่ตอนนี้มันติดภารกิจการเที่ยวของเรานะคะ เดี๋ยวเรา จะพาทุกคนไปดูต้นตะบากข้างล่าง แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ คนคะตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาดูที่ต้นตะบากกันนะคะ แต่ยังไม่ถึงต้นตะบากนะคะ เราได้ขี่แงนๆมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ ประมาณ 400 เมตรนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็แบบเดี๋ยวเราจะเก็บวิวมาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนขึ้นมาให้ทุกคนดูนั่นนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นไปดูต้นตะบากกันแล้วนะคะ นี่เขินไม่มองกล้องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะคะ ทางชันมากทุกคนเรามากัน6คนนะคะ นี่แบบทริปแฟนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูทางนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูทางกันเลย ทางชันมากค่ะทุกคน ใช่เขา เรียนเดินยากกว่านี้อีกอะ เขาจะขึ้นกันมาเมื่อไหร่ อะไรก็ขึ้นขึ้นลงลง มันก็แบบ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ถึงต้นตะบากกันแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลสำหรับเรา แต่ว่าตอนลงก็จะอาจขาสั่นนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปต้นตะบากนี้นะคะ จะเป็นต้นตะบากใหญ่ใช่ไหมล่ะทุกคน ใหญ่มากแล้วนี่ก็จะเป็นป้ายให้ทุกนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปกันเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าเราถ่ายกันแบบไหนว่ามันสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
Smiling little boy, jumping puppy, puppy world.
Oh no!
Like a fairy tale comes true. It might be your good time. Pumping sweet cake, cookie friends.
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆ มันจะมีแบบป้ายแบบความหมายของแต่ละอย่างนะคะทุกคน นี่นะคะ
อันนี้จะเป็นต้น ตองหูช้างนะคะนี่เป็นชื่อ แต่ละต้นไม้จะมีความหมายนะคะ อันนี้จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ อันนี้จะเป็นหม่อนหลวงนะคะหม่อนหลวง เนี่ยความหมายของต้นกระบะตะบากก็จะมีประมาณนี้แหละตะบากก็ได้ นี่นะคะจะเป็นแบบประมาณนี้แบบ มีขนาดความโต10สูง 50 เมตรนะคะ แต่ต้นยางใหญ่จริงๆนะยางแบบใหญ่มากทุกคนนี่ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก ไม่ใช่น้ำตกแบบเป็นเชิงน้ำไหลนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่น้ำไหลแล้วคนเดินผ่านแบบวิวดีนะคะ
เป็นน้ำตกให้ชมวิวเวลาคนเดินผ่านนะคะ น้ำเย็นมากทุกคน โอ้เย็นจริงเย็นจริงเดี๋ยวเราไปขึ้นเขากลับรถกันเลยนะคะ ไปนะคะก็คือ ตอนขึ้นแล้วนะคะ ทางชันมากทุกคน เหนื่อยมาก เป็นบริเวณที่พักนะคะ สองหนุ่มขึ้นไปแล้วนี่ทุกคนเห็นทางใช่ไหม คนคะตอนนี้เหนื่อยมากไปโมต่อ เราจะพยายามไม่พักนะคะ เพราะว่าถ้าพักมันจะ เหนื่อยกว่าเดิมมากๆ เรา หอบมากทุกคนทางชันมาก นี่นะคะทาง โอ้ยแล้ว มันจะตายเลย เหนื่อยมากแล้วสู้ๆนะคะ จะถึงแล้ว ตอนลงยังลงได้ตอนขึ้นก็ต้องขึ้นได้ เดี๋ยวไว้เจอกัน ตอนถึงเต็นท์เลย บ๊ายบาย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันแค่3คนอีก3คนขึ้นไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่เคยรอ
เพราะว่าเราพักบ่อยหายใจไม่ทันนี่นะทุกคนตอนขึ้นแบบมันเหนื่อยเกิน เรายังอีกประมาณนี้นะคะขึ้นไปอีกประมาณสักพักก็จะถึงแล้ว ไม่มีบริการเลยจ้ามาดิ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตรงนั้นทีเดียว บ๊ายบาย
คนคะตอนนี้เราก็ได้ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขออภัยที่ไม่ได้เก็บบรรยากาศต่างๆ มาให้เราไปถ่ายรูปบนสะพานทางกลับอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ตอนเก็บเต็นท์เราก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเหมือนช่องเย็นหรือว่าคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์หมดแล้วก็แบบแบตกล้องทุกคนหมดหมดเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านเพราะว่าแบบต้องไปซื้อขนมให้น้องรหัสพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้โรงเรียนรับน้องรหัสแล้วนะคะ แล้วก็ คลิปวันนี้ก็ ถ่ายมาให้ได้ดูได้เท่านี้นะคะ แล้วก็ไอคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
With all your